ในอดีต ชาวม้งใช้ชีวิตผูกพันกับป่า ป่าไม่เพียงเป็นแหล่งอาหาร แต่ยังเป็นที่สถิตของวิญญาณตามความเชื่อ ทุกการล่าสัตว์คือการขออนุญาตจากผีป่า แต่บางครั้งเมื่อมีคนก้าวล้ำเกินขอบเขต ป่าก็อาจส่งสัญญาณเตือนกลับมา เรื่องเล่าที่ผมจะถ่ายทอดต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์จริงจากหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา ซึ่งเพื่อให้ทุกคนเข้าใจและเข้าถึงเรื่องราวมากขึ้น ผมจะแทนชื่อผู้ที่เจอเหตุการณ์ด้วยตัวผมนะครับ ผมชื่อย่าง เกิดและโตในหมู่บ้านเล็กๆ ของชาวม้งที่ตั้งอยู่บนเนินสูงกลางหุบเขา หมู่บ้านของเราชื่อว่า บ้านปากขุน เป็นชุมชนที่มีเพียงไม่กี่สิบหลังคาเรือน บ้านทำจากไม้ไผ่และไม้สน หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกหรือต้นไผ่สับ ทุกบ้านอยู่ใกล้กันราวคอกครัวใหญ่ คนในบ้านปากขุนมีวิถีชีวิตเรียบง่าย แต่ผูกพันกับป่าเป็นที่สุด ป่าคือที่หาอาหาร ป่าคือที่หายใจ และป่าคือที่พึ่งพาอาศัยกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เราเชื่อว่า ป่ามีวิญญาณคอยปกปักรักษา และทุกครั้งที่เข้าไปหาของป่า หรือล่าสัตว์ ต้องมีการกล่าวคำขออนุญาตเสมอ ตั้งแต่เด็กผมถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวของพราน พ่อผมชื่อปาเถา เป็นพรานใหญ่ของหมู่บ้านที่ทุกคนเคารพ เขารู้เส้นทางสัตว์ รู้วิธีการดักล่า และยังรู้จักการบูชาผีป่า ทุกครั้งที่กลับมาจากป่า พ่อจะสอนผมเสมอว่า ย่าง เราล่าสัตว์เพื่ออยู่รอดไม่ใช่เพื่อความสนุก ถ้าเจ้าล่าเกินความจำเป็น วันหนึ่งป่าจะเอาคืน คำสอนนี้ฝังในใจผมเสมอ การล่าสัตว์เป็นสิ่งที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน บ้านปากขุนมีพรานเก่งหลายรุ่น เครื่องมือที่ใช้ก็มีทั้งหน้าไม้ ธนู และกับดักแบบดั้งเดิม เราล่ากวาง เก้ง หมูป่า กระต่าย หรือแม้แต่หมีในบางฤดู เนื้อที่ได้จะถูกแบ่งกันทั้งหมู่บ้าน หนังสัตว์เอาไปทำเสื้อผ้า กระดูกบางส่วนเอามาทำเครื่องมือ ในหมู่บ้านยังคงมีพิธีบูชาก่อนการล่า พรานทุกคนต้องนำข้าวเหนียว หมากพลู และเหล้าข้าวเล็กน้อยไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่เชื่อว่าเป็นต้นแม่ของป่า เพื่อขออนุญาตและเพื่อให้วิญญาณป่าคุ้มครอง บางครั้งหากมีคนไม่ทำพิธี ก็จะเกิดเรื่องแปลกๆ เช่น หลงป่าหาเหยื่อไม่ได้ หรือเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ วันหนึ่งหลังฤดูเกี่ยวข้าว ผมกับเพื่อนสนิท ชื่อทรง ตัดสินใจไปล่ากวางกัน หัวหน้าพรานของหมู่บ้านชื่อ เข่า ก็ไปด้วย เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ทุกคนเคารพ เพราะมีประสบการณ์มาก คืนนี้ลมดี อากาศแห้ง กวางน่าจะออกหากิน เขาพูด พร้อมยกตะกร้าใส่อุปกรณ์ขึ้นบ่า เราสามคนเตรียมเสบียงเล็กๆ ข้าวเหนียว ปลารมขวัง เหล้าข้าวนิดหน่อยสำหรับบูชา และไฟฉายคาดหัวเล็กๆ จากนั้นจึงเดินเข้าสู่ป่า พอเข้าไปลึก เสียงหมู่บ้านก็หายไป เหลือแต่เสียงจิ้งหรีด และเสียงกิ่งไม้เสียดสีกัน แสงจันทร์ลอดผ่านยอดไม้ตกเป็นลายลงบนพื้น ความมืดนั้นทั้งงดงามและน่าหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เขาพาเราหยุดใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้ววางข้าวเหนียวกับหมากพลูลงบนหิน พร้อมพึมพำคำบูชาเป็นภาษาม้งโบราณ ผมยืนฟังเงียบๆ แต่ในใจกลับรู้สึกขนลุกแปลกๆ ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างเฝ้ามองอยู่จากรอบด้าน เราเดินตามรอยสัตว์จนลึกเข้าไปในป่า ไม่นานผมก็ได้ยินเสียง สู้ สู้ เหมือนมีใครลากผ้าผืนใหญ่ไปตามยอดไม้ เสียงนั้นอยู่เหนือหัวเรา ไม่ใช่เสียงลม เพราะคืนนั้นลมสงบ ได้ยินไหมสง ผมหันไปถาม เขาพยักหน้า สีหน้าซีดเผือด เขายกมือให้เราเงียบ แล้วก้มลงฟังกับพื้น เหมือนจะฟังแรงสั่นสะเทือน ทันใดนั้น แสงสีขาวจางๆ ก็ลอยอยู่เหนือยอดไม้ ไม่ใช่แสงไฟฉาย ไม่ใช่ดวงดาว แต่มันเคลื่อนตัวไปมา เหมือนกำลังจ้องหาอะไร หัวใจผมเต้นแรงจนหายใจติดขัด ขนทั้งตัวลุกสู้ เราเดินต่อไปจนเจอสถานที่ราบเล็กข้างลำห้วย จึงตัดสินใจหยุดพักและก่อไฟเล็กๆไว้ ความเหนื่อยทำให้ผมเผลอหลับ แต่ไม่นานนัก เสียงประหลาดก็ปลุกผมขึ้นมา เสียง แปะ แปะ เหมือนมีใครเดินอยู่บนยอดไม้รอบๆที่เรากางไฟ ผมขยับตัวย่องไปปลุกสง เขาลืมตาขึ้นมาพร้อมสายตาหวาดผวา พี่ นั่นมันเสียงอะไร จะเสียงดัง ผมกระซิบกลับ เมื่อแหงนหน้าขึ้นไป ผมเห็นเงาร่างสูงโปร่งคล้ายคน แต่ท่าขาวโบกสะบัดรอบตัว มันยืนอยู่บนกิ่งไม้สูงเหนือหัวเรา เงานั้นก้มลงมอง ร่างกายผมแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหยุดเต้น เขารีบคว้าข้าวเหนียวจากห่อ แล้วเคี่ยงลงกับพื้นพร้อมพึมพำคำบูชาภาษามง เสียงสวดของเขาสั่นเครือเหมือนกำลังขอร้องสิ่งนั้น เงานั้นหยุดนิ่งครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆลอยหายไปพร้อมกับเสียงยอดไม้สั่นสะท้าน เราทั้งสามแทบไม่พูดอะไรเลยตลอดทางกลับ พอถึงหมู่บ้าน ทุกคนในครอบครัวจ้องมองเราด้วยความสงสัย เขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้เฒ่าฟัง จากนั้นผู้เฒ่าจัดพิธีบูชาผีป่าในคืนนั้นทันทีสำหรับผม เหตุการณ์ครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิต ผมไม่เคยล่าสัตว์ตอนกลางคืนอีกเลย และทุกครั้งที่เดินผ่านป่า ผมจะก้มศีรษะเคารพเสมอ เพราะผมรู้แล้วว่า ป่าไม่ได้ว่างเปล่า ป่ามีชีวิต มีความทรงจำ และมีวิญญาณที่มองเราอยู่เสมอ